วันนี้เรามีรถตัดหญ้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เช็คสภาพเสร็จหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนสายพานให้แล้วนะครับ เช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ เป็นเครื่อง Honda ห้าจุดห้า แรงนะครับ สีสวยๆนะครับ ตัวรถเป็นยี่ห้อซาโตะนะครับ มีระบบสองเกียร์เดินหน้านะครับ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ นี่อันนี้เกียร์หนึ่ง ยิ่งเร่งเครื่องก็ยิ่งไวนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเกียร์สองกันนะครับ มีระบบเกียร์นะครับ นี่นี่เกียร์สองนะครับ เรายังไม่เร่งเครื่องนะครับ อันนี้เดินรอบเบาอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวทำงานของตัวเดินนะครับ ถ้าเกิดเราจะปล่อยนะครับ ก็คือบีบมาแล้วใช้นิ้วชี้เป็นตัวปลดนะครับ นี่รถจะเดินทันทีนะครับ อ่า ถ้าเกิดต้องการให้หยุดนะครับ ก็บีบ บีบเข้ามาให้ล็อกทำงานนะครับ ของเหลวนะครับ เราติ๊กให้หมดแล้วนะครับ ตัวดูตัวถ่ายนะครับ ตัวเดียวกัน ตัวเติมตัวดูตัวถ่ายตัวเดียวกันเลยนะครับ รุ่นนี้น้ำมันเกียร์มือเก้าสิบตัวเติมครับ อันนี้ตัวดูครับ ตัวถ่ายอยู่ด้านล่างครับ ตัวถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ใบใบหมุนปกตินะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทางร้านเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ สีสวยๆนะครับ เดิมๆเก่าญี่ปุ่น สนใจเป็นเจ้าของก็มาดูรถได้นะครับ ที่ถนนติดถนนสามสี่ศูนย์นะครับ สุพรรณชัยนาทนะครับ บึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ ขอบคุณครับ